สวัสดีครับอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 16 มิถุนายน พระธรรมเนหะมีย์บทที่ 4 5 6 และพระธรรมกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 22 ถึง 47 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิมเนหะมีย์บทที่ 4 ปรปักษ์วางแผนการขัดขวาง ต่อมาเมื่อสันธบาลัตได้ยินว่าเรากำลังก่อกำแพง เขาโกรธและเดือดดาลมาก และเขาเยาะเย้ยพวกยิว และเขาพูดต่อหน้าพวกพ้องของเขาและต่อหน้ากองทัพของสมาเรียว่าพวกยิวที่อ่อนแอเหล่านี้ทำอะไรกัน พวกเขาจะซ่อมแซมเพื่อตัวเองหรือเขาจะถวายสัตวบูชาหรือเขาจะทำงานให้เสร็จในวันเดียวหรือเขาจะกู้เอาหินที่ถูกเผาจากกองขยะมาใช้อีกหรือ โทบีอาคนอโมนอยู่ข้างๆเขาและพูดว่า สิ่งที่พวกเขากำลังก่อสร้างนั้นถ้าสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งวิ่งขึ้นไปมันจะพังกำแพงหินของเขาลงมาข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงฟังเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายถูกดูหมิ่นขอทรงหันการเยาะเย้ยของพวกเขาให้ตกบนศีรษะเขาเองและขอทรงมอบเขาไว้ให้ถูกปล้นบนแผ่นดินที่เขาจะไปเป็นเชลยนั้น ขออย่าทรงปิดกรรมชั่วของพวกเขาไว้และขออย่าลบล้างบาปของเขาจากเบื้องพระพักตร์พระองค์เพราะพวกเขาได้ยั่วเย้าให้กริ้วต่อหน้าบรรดาผู้ก่อสร้างเราจึงสร้างกำแพงขึ้นและกำแพงทั้งสิ้นก็ต่อกันสูงครึ่งหนึ่งแล้วเพราะประชาชนมีใจที่จะทำงานแต่เมื่อสันธบาลัตและโทบีอากับคนอาหรับคนอัมโมนและคนอัชโดดได้ยินว่าการซ่อมแซมกำแพงเยรูซาเล็มนั้นกำลังก้าวหน้าต่อไปและมีการอุดรอยแตกต่างๆเขาทั้งหลายก็โกรธมากและพวกเขาทั้งหมดจึงวางแผนกันจะมาสู้กับเยรูซาเล็มและก่อการโกลาหลขึ้นในนั้นแต่พวกเราได้อ้อนวอนต่อพระเจ้าของเราและวางยามป้องกันพวกเขาทั้งกลางวันและกลางคืน แต่คนยูดาห์กล่าวว่าเรี่ยวแรงของคนที่ขนของกำลังทรุดลงและมีสิ่งปรักหักพังมากเราไม่สามารถซ่อมกำแพงได้และศัตรูของเรากล่าวว่าเขาจะไม่ทันรู้ไม่ทันเห็นจนกระทั่งเราเข้ามาท่ามกลางเขาและฆ่าเขากับยับยั้งงานของเขาเมื่อพวกยิวที่อยู่ใกล้เขาทั้งหลายได้บอกเราตั้ง10 ครั้งว่าพวกเขาจะลุกขึ้นมาต่อสู้เราจากทุกแห่งที่พวกเขาอยู่ข้าพเจ้าจึงตั้งประชาชนไว้ในส่วนที่ต่ำที่สุดข้างหลังกำแพงในส่วนที่ยังเปิดอยู่ตามตระกูลของเขาคือโดยให้ถือดาบหอกและคันธนูข้าพเจ้ามองดูแล้วลุกขึ้นพูดกับขุนนางและเจ้าหน้าที่ทั้งหลายกับคนนอกนั้นว่าอย่ากลัวเขาเลย จงระลึกถึงองค์เจ้านายผู้ยิ่งใหญ่และน่ายำเกรงและต่อสู้เพื่อพี่น้องของท่านลูกชายลูกสาวของท่านภรรยาและบ้านของท่านต่อมาเมื่อศัตรูของเราได้ยินว่าเราทราบเรื่องแล้วและพระเจ้าได้ทรงทำลายแผนงานของเขาพวกเราต่างก็มายังกำแพงที่ทำงานของตนทุกคนตั้งแต่วันนั้นมาผู้รับใช้ของข้าพเจ้าครึ่งหนึ่งทำการก่อสร้างอีกครึ่งหนึ่งถือหอกโล่คันธนูและเสื้อเกราะบรรดาประมุขหนุนหลังพวกยูดาห์ ผู้ที่ก่อกำแพงและบรรดาผู้ที่ขนของก็ยกของขึ้นทุกคนมือหนึ่งทำงานอีกมือหนึ่งถืออาวุธไว้ผู้ก่อสร้างทุกคนมีดาบคาดอยู่ที่สีข้างขณะที่เขาสร้างชายที่เป่าเขาสัตว์อยู่ข้างข้าพเจ้าข้าพเจ้าพูดกับขุนนางและเจ้าหน้าที่ทั้งปวงกับคนนอกนั้นว่าการงานก็ใหญ่โตและกระจายกันไปมากเพราะเราแยกกันอยู่บนกำแพงห่างจากกันเมื่อพวกท่านได้ยินเสียงเป่าเขาสัตว์อยู่ตรงไหนจงวิ่งกรูกันไปหาพวกเราที่นั่นพระเจ้าของเราทั้งหลายจะทรงต่อสู้เพื่อพวกเราเราจึงทำงานกันพวกเราครึ่งหนึ่งถือหอกตั้งแต่เช้ามืดจนดาวขึ้นครั้งนั้นข้าพเจ้าพูดกับประชาชนอีกว่าขอให้ผู้ชายทุกคนกับคนใช้ของเขาด้วยค้างคืนเสียภายในเยรูซาเล็มเพื่อเขาจะเป็นยามให้เราในกลางคืนและทำงานกลางวันข้าพเจ้าพี่น้องของข้าพเจ้าหรือคนใช้ของข้าพเจ้าหรือคนยามผู้ติดตามข้าพเจ้าก็ดีไม่มีใครถอดเครื่องแต่งกายออกต่างก็ถืออาวุธไว้ เนหะมีย์บทที่5เนหะมีย์จัดการกับการกดขี่มีเสียงร้องของประชาชนและของภรรยาของเขาอย่างเกรียวกราวกล่าวโทษพี่น้องพวกยิวเพราะมีคนกล่าวว่าเรามากคนด้วยกันทั้งลูกชายและลูกสาวของเราขอให้เราได้ข้าวเพื่อเราจะรับประทานและมีชีวิตอยู่ได้และมีคนกล่าวว่าเราต้องจำนำไร่นาของเราสวนองุ่นของเราและบ้านเรือนของเราเพื่อจะได้ข้าวเพราะเหตุการณ์กันดารอาหารและคนอื่นๆกล่าวว่าเราได้ขอยืมเงินมาเป็นค่าภาษีถวายกษัตริย์โดยจำนำนาและสวนองุ่นของเรา เผ่าพันธุ์ของเราเป็นเหมือนเผ่าพันธุ์ของพี่น้องของเราลูกของเราก็เหมือนกับลูกของเขาแต่เราก็ยังให้ลูกชายและลูกสาวของเราไปเป็นทาสลูกสาวของเราบางคนเป็นทาสแล้วและเราช่วยเขาไม่ได้เพราะคนอื่นยึดนาและสวนองุ่นของเราเมื่อข้าพเจ้าได้ยินเสียงร้องของเขาและถ้อยคำของเขาข้าพเจ้าก็โกรธมากข้าพเจ้าตรึกตรองแล้วก็นำความนี้ไปต่อว่าพวกขุนนางและเจ้าหน้าที่ข้าพเจ้าพูดกับพวกเขาว่าพวกท่านต่างคนต่างให้ยืมเงินโดยเรียกของประกันจากพี่น้องของตนและข้าพเจ้าก็เรียกชุมนุมชนใหญ่มาสู้กับเขาและข้าพเจ้ากล่าวแก่เขาว่าเราได้ไถ่พวกยิวพี่น้องของเราผู้ถูกขายไปต่างประเทศคืนมาตามแต่เราจะสามารถทำได้แต่พวกท่านกลับขายพี่น้องของท่านเพื่อให้เราต้องซื้อพวกเขาคืนมาคนทั้งหลายก็นิ่งอยู่พูดไม่ออกข้าพเจ้าจึงว่าสิ่งที่พวกท่านทำอยู่นั้นไม่ดีท่านควรจะดำเนินในความยำเกรงพระเจ้าของเราเพื่อป้องกันการเยาะเย้ยของประชาชาติซึ่งเป็นศัตรูของเราไม่ใช่หรือนอกจากนั้นข้าพเจ้ากับพี่น้องของข้าพเจ้าและคนใช้ของข้าพเจ้ายังให้เขายืมเงินและยืมข้าวด้วยให้เราเลิกการให้ยืมโดยเรียกของประกันนั้นเสียเถิดในวันนี้ขอจงคืนนาสวนองุ่นสวนมะกอกและเรือนของเขาและดอกเบี้ยของเงินข้าวเหล้าองุ่นและน้ำมันซึ่งท่านได้รีดเอามาจากเขาเสีย แล้วพวกเขาพูดว่าเราจะคืนสิ่งเหล่านี้และจะไม่เรียกร้องสิ่งใดๆจากเขาทั้งหลายเราจะทำตามที่ท่านพูดและข้าพเจ้าก็เรียกบรรดาปุโรหิตมาและให้ปุโรหิตเอาคำสาบานจากเขาทั้งหลายว่าเขาจะทำตามที่เขาสัญญาแล้วนั้นข้าพเจ้าก็สลัดชายเสื้อที่พกของไว้ของข้าพเจ้าด้วยและพูดว่าดังนั้นแหละถ้าคนใดไม่ทำตามสัญญานี้ขอพระเจ้าทรงสลัดเขาเสียจากเรือนของเขาและจากทรัพย์สมบัติของเขาให้เขาถูกสลัดออกไป ตัวเปล่าและชุมชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนสรรเสริญพระยาเวห์และประชาชนก็ทำตามที่เขาสัญญาไว้ความใจกว้างของเนหะมีย์ยิ่งกว่านั้นอีกตั้งแต่เวลาที่ข้าพเจ้าได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าราชการในแผ่นดินยูดาห์ตั้งแต่ปีที่ 20 ถึงปีที่ 32 แห่งรัชกาลกษัตริย์อาร์ทาเซอร์ซิส 12 ปีด้วยกันข้าพเจ้าหรือพี่น้องของข้าพเจ้าไม่ได้รับประทานอาหารของตำแหน่งผู้ว่าราชการผู้ว่าราชการคนก่อนๆข้าพเจ้าได้เบียดเบียนประชาชนเอาเงินเป็นค่าอาหารและเหล้าองุ่นไปจากเขาวันละ40เชเคลแม้นข้าราชการของท่านก็ใช้อำนาจเหนือประชาชนแต่ข้าพเจ้าไม่ได้ทำเช่นนั้นเพราะความยำเกรงพระเจ้าข้าพเจ้ายึดงานสร้างกำแพงนี้อยู่และไม่ได้หากรรมสิทธิ์ที่ดินเลยและคนใช้ของข้าพเจ้าทั้งสิ้นก็ชุมนุมกันทำงานที่นั่นยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้ามีคน150คนร่วมสำรับกับข้าพเจ้าคือพวกยิวและเจ้าหน้าที่นอกเหนือจากบรรดาผู้ที่มาอยู่พวกเราจากประชาชาติผู้ซึ่งอยู่รอบเราสิ่งที่เตรียมไว้ในวันหนึ่งหนึ่งมีวัวตัวหนึ่งและแกะที่คัดเลือกแล้ว6ตัวเป็ดไก่เขาก็จัดไว้ให้ข้าพเจ้าด้วยในทุกๆ10วันเหล้าองุ่นมากมายหลายถุงหนังแม้จะมากอย่างนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ได้เรียกร้องเอาส่วนอาหารของตำแหน่งผู้ว่าราชการอาหารเพราะว่าการปรนนิบัตินั้นหนักสำหรับประชาชาตินี้อยู่แล้วข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงระลึกถึงสิ่งสารพัดที่ข้าพระองค์ได้ทำเพื่อชนชาตินี้ให้เกิดผลดีเถิดเนหะมีย์บทที่6แผนการปองร้ายของปรปักษ์ต่อมาเมื่อมีรายงานให้สันทบาลัตโฮบีอาและเกเชมชาวอาหรับกับศัตรูอื่นๆของพวกเราทราบว่าข้าพเจ้าได้ก่อกำแพงและไม่มีรอยแตกเหลืออยู่แม้ว่าจนวันนั้นข้าพเจ้ายังไม่ได้ตั้งบานประตูที่ประตูเมืองสันทบาลัตกับเกเชมส่งข่าวมาหาข้าพเจ้าว่าขอเชิญมาพบกันที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ราบโอโนแต่พวกเขาเจตนาจะทำอันตรายข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงใช้พวกสื่อสารไปหาพวกเขาว่าข้าพเจ้ากำลังทำงานใหญ่ลงมาไม่ได้ทำไมจะให้งานหยุดเสียและให้ข้าพเจ้าทิ้งงานลงมาหาท่านแล้วเขาก็ใช้มาหาข้าพเจ้าอย่างนี้4ครั้งข้าพเจ้าก็ตอบไปทำนองเดียวกันสันทบาลัตได้ส่งคนของเขามาหาข้าพเจ้าในทำนองเดียวกันเป็นครั้งที่5ถือจดหมายเปิดผนึกมาในนั้นมีเขียนไว้ว่าเขากล่าวกันท่ามกลางประชาชาติทั้งหลายและเกเชมก็กล่าวด้วยว่าท่านและพวกยิวเจตนาจะกบฏดังนั้นท่านจึงสร้างกำแพงและท่านปรารถนาจะเป็นกษัตริย์ของพวกเขาตามถ้อยคำนี้และท่านได้แต่งตั้งผู้เผยพระวจนะให้ป่าวร้องเกี่ยวกับตัวท่านในเยรูซาเล็มว่ามีกษัตริย์ในยูดาห์บัดนี้จะรายงานให้พระราชาทรงทราบตามถ้อยคำเหล่านี้ เหตุฉะนั้นขอเชิญท่านมาหารือด้วยกันและข้าพเจ้าก็ส่งข่าวไปหาเขากล่าวว่าสิ่งที่ท่านกล่าวมานั้นเราไม่ได้ทำกันเลยท่านเสกสรรขึ้นตามใจของท่านเองเพราะพวกเขาต้องการที่จะให้เราตกใจ คิดว่ามือของเราจะผละจากงานไปเสียและงานจะได้ไม่สำเร็จแต่ข้าแต่พระเจ้าบัดนี้ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังมือของข้าพระองค์และข้าพเจ้าได้เข้าไปในบ้านของเชมยาบุตรเดลายาผู้เป็นบุตรเมเหทัตเบลผู้เก็บตัวอยู่เขาพูดว่าให้เราไปพบกันในพระนิเวศของพระเจ้า ในพระวิหารให้เราปิดประตูพระวิหารเสียเพราะพวกเขาจะมาฆ่าท่านเวลากลางคืนเขาจะมาฆ่าท่านเสียแต่ข้าพเจ้าว่าคนอย่างข้าพเจ้าจะหนีหรือและคนอย่างข้าพเจ้าจะเข้าไปอยู่ในพระวิหารเพื่อให้มีชีวิตอยู่หรือข้าพเจ้าไม่ไปข้าพเจ้าเข้าใจและเห็นว่าพระเจ้าไม่ทรงใช้เขาแต่เขาได้เผยพระวจนะใส่ร้ายข้าพเจ้าเพราะโทบีอาและสันทบาลัตได้จ้างเขาเขาทั้งสองได้จ้างเขามาเพื่อจะให้ข้าพเจ้ากลัวและทำอย่างนั้นจะได้บาปและพวกเขาจะมีเรื่องใส่ร้ายข้าพเจ้าเพื่อเยาะเย้ยข้าพเจ้าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงระลึกถึงโทบีอาและสันทบาลัตตามสิ่งนี้ที่เขาได้ทำทั้งโนอัตยาหญิงผู้เผยพระวจนะและผู้เผยพระวจนะอื่นๆซึ่งต้องการให้ข้าพระองค์กลัวกำแพงสำเร็จ กำแพงจึงสำเร็จในวันที่25เดือนเอลูใน52วันและต่อมาเมื่อศัตรูทั้งสิ้นของเราทั้งหลายได้ยินประชาชนทั้งปวงรอบเราก็กลัวและเขาก็น้อยเนื้อต่ำใจพวกเขาทั้งหลายอย่างรู้ว่างานนี้ที่สำเร็จได้ก็เพราะพระเจ้าของเราทรงช่วยเหลือยิ่งกว่านั้นอีกในเวลานั้นพวกขุนนางของยูดาห์ได้ส่งจดหมายไปถึงโทบีอาและจดหมายของโทบีอาก็มาถึงพวกเขาว่ามีหลายคนในยูดาห์ได้ผูกพันกับเขาไว้ด้วยคำสาบานเพราะเขาเป็นบุตรเขยของเชคานิยาผู้เป็นบุตรอาราและเยโฮฮานันบุตรของเขาก็ได้รับบุตรหญิงของเมชุลลามผู้เป็นบุตรเบเรคิยาเป็นภรรยาของตนพวกเขาพูดถึงความดีของโทบีอาต่อหน้าข้าพเจ้าด้วยและรายงานคำของข้าพเจ้าให้เขาและโทบีอาก็ได้ส่งจดหมายมาให้ข้าพเจ้าเพื่อให้กลัวพันธสัญญาใหม่กิจการบทที่2ชาวอิสราเอลเอ๋ยจงฟังเถิดพระเจ้าได้รับรองให้พระเยซูแห่งเมืองนาซาเรตเป็นผู้สำแดงฤทธานุภาพสิ่งมหัศจรรย์และปรากฏการณ์อัศจรรย์ต่างๆท่ามกลางท่านดังที่ท่านทราบกันอยู่พระเยซูผู้นี้ถูกมอบให้ท่านตามแผนการที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ล่วงหน้าและทราบดีมาแต่แรกท่านได้ประหารพระองค์พวกคนชั่วร้ายให้ความช่วยเหลือท่านในการตรึงพระองค์บนไม้กางเขนแต่พระเจ้าให้พระองค์ฟื้นคืนชีวิตจากความตายปลดปล่อยพระองค์ให้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดรวดร้าวแห่งความตายเพราะความตายไม่อาจฉุดรั้งพระองค์ไว้ได้ด้วยว่าดาวิดได้กล่าวเกี่ยวกับพระองค์ไว้ว่าข้าพเจ้าเห็นพระผู้เป็นเจ้าที่ตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอด้วยว่าพระองค์อยู่ทางขวามือของข้าพเจ้าจึงไม่มีผู้ใดทำให้ข้าพเจ้าหวาดหวั่นได้ฉะนั้นใจของข้าพเจ้าแสนจะโสมนัสและลิ้นของข้าพเจ้าจึงชื่นชมยินดีร่างกายของข้าพเจ้าก็มีชีวิตอยู่ด้วยความหวังเพราะพระองค์จะไม่ละทิ้งข้าพเจ้าไว้ในแดนคนตายและจะไม่ปล่อยให้องค์ผู้บริสุทธิ์ของพระองค์เปื่อยเน่าไปพระองค์ได้ให้ข้าพเจ้าทราบถึงวิถีทางแห่งชีวิตและโปรดให้ข้าพเจ้าปิติอย่างมากล้นณเบื้องหน้าพระองค์พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้ากล่าวกับท่านได้อย่างมั่นใจว่าดาวิดบรรพบุรุษของเราได้ล่วงหลับไปแล้วและถ้ำเก็บศพของท่านก็ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ท่านเป็นผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าและทราบว่าพระเจ้าได้ให้คำปฏิญาณว่าพระองค์จะเป็นผู้หนึ่งในบรรดาผู้สืบวงตระกูลครองบัลลังก์ท่านเห็นว่าเป็นเช่นนั้นท่านจึงได้กล่าวถึงการฟื้นคืนชีวิตของพระคริสต์ว่าพระองค์จะไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในแดนคนตายและร่างของพระองค์ก็จะไม่เปื่อยเน่าพระเจ้าได้บันดาลให้พระเยซู องค์นี้ฟื้นคืนชีวิตและพวกเราทุกคนก็เป็นพยานในเรื่องนี้พระองค์ได้รับการเชิดชูณเบื้องขวาของพระเจ้าพระบิดามอบพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามพระสัญญาแก่พระองค์เพื่อหลั่งให้แก่พวกเราดังที่พวกท่านเห็นและได้ยินกันด้วยว่าดาวิดไม่ได้ขึ้นไปสวรรค์แต่ยังได้กล่าวไว้ว่าพระผู้เป็นเจ้ากล่าวกับพระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่าจงนั่งทางด้านขวาของเราจนกว่าเราจะทำให้ศัตรูของเจ้าอยู่ใต้เท้าดังที่วางเท้าของเจ้าฉะนั้นให้ชาวอิสราเอลทั้งปวงตระหนักว่าพระเจ้าให้พระเยซูเป็นทั้งพระผู้เป็นเจ้าและพระคริสต์ซึ่งพวกท่านได้ตรึงที่ไม้กางเขนแล้วเมื่อผู้คนได้ยินแล้วก็รู้สึกเสียดแทงใจจึงพูดกับเปโตรและอัครทูตอื่นๆว่าพี่น้องทั้งหลายพวกเราควรทำอย่างไรกันดีเปโตรจึงบอกว่าพวกท่านทุกๆคน จงกลับใจและรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์เพื่อรับการยกโทษบาปของท่านแล้วท่านจะได้รับของประทานคือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระสัญญานี้เป็นของท่านของลูกๆและทุกท่านที่อยู่ห่างไกล และทุกท่านที่พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเราเรียกตัวท่าน ได้เตือนผู้คนหลายต่อหลายสิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เตือนว่าจงให้ตัวท่านเองรอดพ้นจากคนในช่วงกาลเวลาที่คดโกงนี้เถิดที่ยอมรับคำประกาศของเปโตรก็รับบัพติศมาในวันนั้นมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 3,000 คนผู้ที่เชื่อพบปะกันอยู่เสมอผู้คนเหล่านั้นล้วนใฝ่ใจในคำสั่งสอนของเหล่าอัครทูตการร่วมสามัคคีธรรมรวมถึงการบิขนมปังการอธิษฐานทุกคนเกรงกลัวในสิ่งมหัศจรรย์และปรากฏการณ์อัศจรรย์ต่างๆที่พวกอัครทูตกระทำทุกคนที่เชื่อต่างก็พบปะด้วยความใกล้ชิดอยู่เสมอและแบ่งปันสิ่งของที่ตนมีให้แก่กันและกันต่างขายสมบัติพัสถานของตนเองเพื่อแบ่งปันให้แก่ทุกคนที่ขัดสนเขาเหล่านั้นรวมประชุมกันต่อไปทุกวันในบริเวณพระวิหารมีขนมปังรับประทานกันตามบ้านด้วยความยินดีและความจริงใจผู้ที่เชื่อพากันสรรเสริญพระเจ้าและคนทั่วไปล้วนชื่นชมกับพวกเขาด้วยพระผู้เป็นเจ้าได้เพิ่มจำนวนผู้รอดพ้นให้ทวีขึ้นเป็นประจำทุกวัน จบการอ่านประจำวันที่ 16 มิถุนายนพระเจ้าอวยพรครับ